ฮัลโหลสวัสดีชาว Socialcam จำได้ไหมคลิปเมื่อวานที่แก้วรีวิวอายไลเนอร์ไป อืม แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะ แล้วคือวันนี้กูหาไม่เจอ กูเอาอายไลเนอร์ไว้ไหนอะ เมื่อวานก็รีวิวอยู่ตรงนี้อะ คือหาตั้งแต่เที่ยงอะจนตอนนี้จะสี่โมงเย็นกี่โมง จนตอนนี้สามโมงสิบนาที ยังหาไม่เจอ ซึ่งบ้านฉันก็ไม่ได้หลังใหญ่นะคะ บ้านฉันก็มีแค่นี้ ฉันก็อยู่ในห้องนอน แล้วก็อีกห้องหนึ่งคือห้องทำงาน ข้างล่าง แค่นี้ แล้วซึ่งกูหาไม่เจอ แล้วมันไม่ใช่อายไลเนอร์แท่งเดียว มันอยู่ในถุงที่มีพับด้วย อืม คิดอยู่ตอนนี้กูโมโห กูจะไปซื้อใหม่ แต่กูก็เสียดายตังค์พันกว่าบาทอีดอก <laughs> แล้วก็ไอตัวที่ ไอตัวที่ซื้อ refill มาสามร้อยห้าสิบอ่ะ มันก็ใช้ได้ตั้ง หลายเดือนอะห้าหกเดือนเลยอะ คือแบบ <laughs> แก้วทำยังไงอะแก้วหาไม่เจอ เมื่อวานจำได้ว่ารีวิวแล้วก็ทิ้งไว้ตรงที่นอนเนี่ย แล้วก็เดินไปอีกห้อง แล้วก็เอาไปวางไว้ แล้วหาวันนี้ไม่เจอ หาทุกซอกทุกมุมกูค้นแม้กระทั่งถังขยะ ว่าไว้ไหน มันมีบ้านอยู่แค่นี้ คือแบบมันมีอยู่แค่นี้ที่จะไว้อะ อืม แล้วซึ่งมันหาไม่เจอ แล้วก็หงุดหงิด เอาอายไลเนอร์เก่าเมื่อกี้ ไม่ปลื้ม รอยสิว ตาค้ำมากเมื่อวานนอนเช้าเลย รอยหายเยอะแล้ว สิวก็ไม่ขึ้นแล้ว ก็โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปหาอายไลเนอร์ต่อก่อนแล้วกัน ดูหัวฟู จะปล่อยให้หัวฟูละ คือแบบว่าไปหาต่อก็ไม่รู้จะหายังไงเดินมาห้องนี้ก็ไปห้องนั้น บ้านกูก็มีอยู่แค่นี้ เออ เดี๋ยวดูให้ดูกางเกง ชอบกางเกงกางเกงสวยมาก ซื้อเท่าไหร่ สี่ร้อยเก้าสิบบาท ให้ดู มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยแบบ อืม ชอบมันสี่ร้อย อยากไปภูผา เหี้ยอะไรวะ <laughs> ไลน์มา โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตไปหาอะไรเนอร์ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย